ค่ะพบกับช่องปอลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เรารอประชุมนะคะ คอละโขงไม่มีถ่าน
เอ้า
เอา
ช่องไม่บรรยาย
ฉัน
เลิศนะแม่ ทำไมไม่บรรยาย
ช่างไม่ไม่ไม่บรรยายบรรยายทำไม มือนี้ถ้าจะอยู่ออกฉากน้ำฉันบ่นี่
อ๋ออยู่ฉากหนึ่งค่ะ
เอาดีๆ มันขึ้นเลิศบ่
เลิศ
ขอใจเธอเลยเว้ยเธอ
มา <laughs>
<laughs> เพลงใหม่นางนะคะ
เพลงใดอีกให้หนูซ้อม
โอ๊ย
กลุ่มปิด สั่งมา
ไปนอนฝันก่อนสักมือเลย
โอ้ เอาเพลงให้มันซิงๆแหน่เด้อค่ะครูค่ะ
สักคาเลาะเดี๋ยวท่านได้ซ้อมอยู่
มื้อนี้
เออ
เพิ่นได้อยู่บ่ล่ะเนาะ
จ้างไว้เหรอเด้
โอเค ซ้อมวันนี้เลยก็ได้ โอเค
เออแต่ว่าขอใจเธอนี่ต้องร้องในกลุ่มปิดนะ เพลงสมัยแม่เป็นสาว
อุ๊ย
<laughs> คาราโขงไม่มีแต่ถามอีกุ้ง กุ้งเป็นคนเก็บคาราโขง ใช่ทำไมไม่เอามันหรอ
อันนี้ไหว้พระก่อนบ่ค่ะ
แม่นจ้ะไหว้พระก่อนไหว้พระไหว้แพรไหว้เจ้าไหว้นาย ก็สวยเนาะ
สวยยังครูคะกางเกงอู้หาขาสั้นๆบ่มีครูคะ มันมีแต่ขายาวๆ โอเคค่ะครูคะดูแลลูกดีๆนะคะ
เฮ้อ มาลูบท้องแม่ว่าเป็นลูกนิมิตแต่ลูบไปเลยค่ะ
ลูกเป็นลูกนิมิตเลย
ใช่ แม่ฉันนั่งก่อนนะฉันเมื่อยฉัน เอาคือบ่มา มาแม่กระเทย ฉันจะทายผู้เดียวเนี่ย เชิญพี่อานั่งค่ะ นั่งเลย เชิญพี่อานั่งเลยค่ะ เป็นอยากตีกระเทยจังไดบูยางมานี่
ได้ก็
เป็นอยากตีกระเทยจังได
ในระบาด ให้เป็นกระเทยแน่ล่ะสู กูเห็นเพิ่นบวชดอก
เอออย่านะ อย่านะอีเวิร์ดมันจะแกล้งฉัน อ่ะคือบ่มีไผมาประซุม แม่เมื่อคืนไม่อยู่ล็อก จนสว่างเลย อีหอมไม่อยู่ล็อก นี่ค่ะ วันนี้อยู่ที่บ้านอิหยังบุ บ้านหนองแวง อิหยังบุ บือบ้านบ่ได้ <coughs> อำเภอเขาสวนกวางนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอนแก่น นี่ค่ะกำลังรอทีมงานประชุมนะคะ ไหว้พระประจำสัปดาห์นะคะ มีอะไรก็จะเว้ากันภายในมื้อนี้นะคะ น้องเบิ่งแฟนข้อย ไปเบิ่งแฟนข้อยเสื้อดำ เสื้อดำเด้อ เสื้อดำแฟนข้อย เห็นบ่ เห็นบ่เสื้อดำแฟนข้อย <laughs> มักเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยน่ารัก แม่ฉันปวดหัวมากเลย ฉันไปนอนก่อน อ้าว มาแม่ บอสไปไส เออ โอ้ยผู้มาได้เนี่ย แบบใดค่ะป้าป่ามาแล้ว แม่ไม่เอา ข้างหน้า <laughs> ป้าป่ามารอแล้วค่ะ ป้าป่ามารอแล้ว รอแล้วค่ะ รอแล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศกำลังรอประชุมนะคะ ตุ๋ยคนหลายไปหนาหาน คนหลายไปหนาหาน
ยังไม่ทราบเลยครู
เฮ้ย เหลืองเลยอีตุยนี่ บอก ค่ะ อู้นางเอกปอมแปมมาแล้ว ลืมเห็น นางหายดีแล้วนะคะ เอ้าผู้ใด หญิง
มือกลอง
สวัสดีค่ะแม่
มือกลอง
เตอ้าวมาแล้ว มือกลอง เฮ้ย มือกลองมาไหม
ปอกส้มให้ป๊าป๊ากินด้วย เออ
หอบเอา
ความฝัน จง
เป่ามนต์บอก
เป่ามือถือถ่มน้ำลายใส่บุ
<laughs>
<laughs> ถ้าก็จะทมน้ำลายใส่ได้หญิง
น่าจะถ่มน้ำลายนะเยอะกว่าเป่ามนต์
แค่ออกเลยนะ
เอาเพิ่นสิเช็กซาวด์ก่อนบ่นี่
บอเพิ่นเคาะซื่อๆ
อ๋อเขาเช็กซาวด์ก่อนล่ะบ่ได้เช็กอยู่ได
เพิ่นเคาะซื่อๆ เพิ่นเคาะซื่อๆ เพิ่นเช็กเพิ่นถ่าย
ทันได้เช็กจักเพลงอยู่หนู
เออ เพิ่นเคาะซื่อๆพี่
หนูใจเย็น หนูอย่าหนูอย่าทิ้งอย่างนั้นสิ ตัวหอมหอม แต่ก่อน
คอนวอยด้านนี้ค่ะ
แต่ก่อนหน่วยละสลึงเนี่ยไปซื้อกินอยู่ อยู่ในร้านค้า
ผู้ชายมาแล้ว
สี่หน่วยบาท
ผู้ชายมาแล้วค่ะ
โลเปลือกมันว่าซั้นเดะ แต่แต่กี้เป็นเด็กน้อย
ผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้ว
โลเปลือกมันว่าซั้น
ไหว้พระก่อนก็ได้เด้พ่อโจ
เออ
พ่อมันจะสองทุ่มแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ไหว้พระก่อนเด้อค่ะพ่อขา ไหว้พระก่อนเด้อค่ะ
พอรับอย่างเดียวเลยเนี่ย
เด็กน้อย เด็กน้อย
วงสองก็มี เดี๋ยวฟังเมืองก่อนพ่อบ่ได้ฟังเสียงตีมามื้อนั้นบ่ได้ฟังเนาะพ่อบ่ได้ฟังเนาะ
กล่องไม่มี
พี่หมอน พี่หมอน ให้กินบ่
เอาจ่ายเลยครับมีเลยครับ
ให้เนาะ
มีเลย
ให้
เอ้ามีจั่งใดล่ะเพิ่นได้มีอยู่
น่ะเห็นบ่
ถามว่าหยัง
แน่
อุ้งอิงไปเช่าเพลงหนึ่งไปลูกไป
บัดยามเราสิมีเพลงใหม่อะ มีเพลงสองเพลง
ให้หยังเกิดอีหยังขึ้น
เนาะ
มา ๆ ๆ อย่าเว้าดู๋
อยากคุยอยากเคลียร์ปอใสเอาให้พ่อแน่เออ
อ้าว
พ่อโจ
เออ
อยากคุยอยากเคลียร์
เฮ้ย อะ เอาแล้ว
เว้าเลย
เศร้าเพลงใหม่ไปอีกคือต้องสองเพลงหนึ่งเพลง
อิหยังเกาะ
ประชุมก่อน ประชุมก่อน
เขาประชุมก่อน
อยากคุยอยากเคลียร์เหรอ
เศร้าเศร้า
เหี่ยว
ไป แล่น ไอใส่เลย
คู่เพลงนั้นเพลงหนูล่ะ
เพลงหยัง
เพลงนั้น
เพลงอันใด ก็ถามเลย ได้หรือยังคะสาวขาเลาะไปเลย
ไปเอิ้น
ได้หรือยังสาวขาเลาะวางสิ
ผู้สาวขารอลาล่ะ
กลับไปใส่ แล้วก็ขอใจเธอนะเมื่อคืนยังประดานประได
ข้อมูลโอเคครับ
ทางขึ้นห้านแล้วครับพี่น้องคะ
ก็ลงเลยครับเดี๋ยวไว้ครับ
บีไปใส่ประชุมก่อน ไปแล้วยายบีไปแล้ว อ่ะ ทีมงานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูกะสิลงปิดคลิปไปก่อนนะคะ แล้วก็สิเข้าสู่ช่วงประชุมแล้วก็ไหว้พระก่อนนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ